นี่ชัยมงคลเป็นตัวนำน้องยูกิเป็นตัวที่สองมังกรทองสิบที่สาม
เป็นหน้าที่กรรมการปล่อยม้าครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ ชัยมงคลเป็นตัวนำคู่กับ ขณะที่ชัยมงคลเป็นตัวนำ คู่กับโรนันริฟ ขุนแผนเป็นตัวที่สาม น้องยูกิที่สี่ไฟอิงเลดี้ที่ห้าต่อไปมังกรโอลาน ที่โค้งไปสามชัยมงคลเป็นตัวนำโกลเด้นบอยเป็นตัวที่สองขุนแผนที่สาม โรนันริฟที่สี่ มังกรโอลานที่ห้า ต่อไปเป็นซุปเปอร์สตาร์น้องยูกิ มังกรตองสิบ ที่โค้งไปสองออกทางตรง ชัยมงคลเป็นตัวนำ ขณะที่ชัยมงคลเป็นตัวนำ นี่ชัยมงคลเป็นตัวนำ น้องยูกิเป็นตัวที่สอง นี่ชัยมงคลเป็นตัวนำน้องยูกิเป็นตัวที่สองมังกรทองสิบที่สาม นี่ชัยมงคลเป็นตัวนำ น้องยูกิเป็นตัวที่สองมังกรทองสิบที่สาม